สวัสดีครับ มาอยู่กับ Tom Clancy's The Division กันนะครับ นี่เป็นการทดสอบ stream นี่เรามาดึกกันนี้จะมีใครเล่นกับเราหรือเปล่า
A lot of people try their luck in the dark zone. Not a lot of people come out.
Readings indicate this area is safe.
เพื่อนเราอยู่ไหม
กูหนีไอ้สัตว์ ทีหนึ่ง
ทำอะไรกันอยู่
หัวแดง
เดี๋ยวบอกมาถึงที่โละเลยนะ
เป็นเองด้วย ไม่อะผมเนี่ยเป็นโรค
อ่ะ
กำลังหนีอยู่กำลังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่
ไอ้แบงค์อ่ะ
ไม่รู้ไปไหนพี่ นาทีนึงอ่ะ
A lot of people try their luck in the dark zone.
กำลัง หนีอยู่
Not a lot of people come out.
อย่าเพิ่งมีใครโผล่บล็อกไม้กันละ
I got stuff that'll save your life.
ไม่อยากเป็นเพิ่ม อยากลองนี่สกิด เล่น
Don't ask me where I got it.
เสือกแม่งเข้าเนื้อเยอะดิ เลยกดแม่งหมดแม็กเลย
หมดเลยทีเดียว
ลูกซองไอ้พี่ลูกซองไอ้ลูกซองแม็กอะ
อื ม
You'll be back. I know it.
ลูกซองแม็กกดรัวๆเลยปัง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 
Biohazard warning. Entering contaminated zone.
อย่าเข้ามาใกล้ไม่ต้องเข้ามาใกล้ เลงจังหวะมันตอบของที่หมดแล้วไงเดี๋ยวแม่งจะด่าอีก10 9 8 7หมด แอะหาย <laughs> หายก็ออกแต่มันได้ตังค์เยอะดีอ่ะ
ยังไงฆ่าคนหนึ่ง
ได้ตังค์เยอะดี ยิ่งหายหายไม่ได้ตังค์
Transmissions jammed.
300อ่ะ ตัวเดียวนะ
Proximity coverage over. Backup activated. System rebooted.
ก็ตอนแรกตังค์ผมมีเท่าไหร่มีเอ
มาคนเดียว
ดัก
Be careful in the dark zone, Agent.
ตังค์ดักโซนผมมีแค่1,000 กว่า บาทอ่ะเมื่อเช้า
If there are any rogue agents left, that's where they'll be.
ไปล่าหัวแดง เขาอ่ะ ขึ้นมา5,000อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเอ๊ะ
Warning,
ขึ้นมา 5,000 เรียว
คนหนึ่ง
entering dark zone.
10 ฮะ
มีคนหนึ่งตรงนี้
ตัวที่ผมยิงทิ้งก็บอก
เอ๊ะมันหลบอยู่บนคอนเทนเนอร์
เดี๋ยวไปดูกัน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ไหม
เดียว
เอออันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนะกูยอมละ
เดี๋ยวแม่
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
อย่างนี้ด้วย
อย่างนี้เดี๋ยว ชวนมันตีเลย
ชวน
ชวนละ เห็นอะไรป้าเอา
มาเว้ย
ใช่อีกก็ มาไหม
เอาแล้ว หรือเปล่าไม่ครับ
พี่ออฟเห็นอะไรป่าเห็นอะไรเปล่าเห็นอะไรในมือเปล่า
อะไร
เห็นอะไรในมือผมเปล่า
ปืนอะไร
เห็นเปล่าเห็นเปล่า <laughs>
ข้างใน
เอ๊ะอะไรวะ
ปืน โหดป่ะ
SRS โคเวต
คุณ damage เยอะดิ
ยิงดอก3,200
รวมขี้ยัง
ฮะยังดาด
แพ้
คี7,000อ่ะ ลูกซอง5,000นี้ไม่ใช่นะใช้ลูกซองยิงไวแบบ ไปละ
เจอเจอเจอ
หาหัวแดงเถอะอยากเป็นหัวแดง เป็นประชาแม่งมันดิ
เพิ่งกันตาพาน
เอาแม่งดิลีลาทำไม ดวง เมื่อเช้าเป็นหัวแดงแม่งมันดิ
ทำไมหนีตาย
เออลูกหมดลูกหมดฮะ
มันย่อยเลยได้ปะเนี่ยไม่ต้องแบกกลับ
ข้างหน้ามีอีกมั้ง อยู่ข้างใต้วะ
อีกแล้ว
ชิบหายละยายุงหมด เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เจอ พิมพ์ไปด้วยนี่รู้สึกเมาส์ตก
ไปไม่รอลวงเด้อ ไปไม่รอลวงเด้อ
โอ้ยเมาส์ตก ก็พิมพ์ไปด้วย
เลเวลพี่ออฟเท่าไหร่เลเวลไอ้ Dark Zone อะ
10
ปาด ล่าหัวแดงเอ็นพาล่าคนพี่แป๊บเดียวเชื่อผม
ทำไม
ล่าหัวแดงไอ้ล่าคนผู้พิษ
โอ้มันกระตุกตอนเนี้ยความรู้สึก เมาส์แม่งพลิก
นี่เดี๋ยวเหมือนมีของว่ะ กล่องปืนกล่องปืน
อยู่ข้างล่าง ใช่ปะ
ฮะอยู่กับผมเนี่ย มาเอาอยู่ไหน นี่นี่นี่อยู่นี่
เมาส์เป็นอะไรของมันวะ มันยากเลื่อนเย็น เดินเลยอ่ะต้องแหลกหมดเนี่ย
แหละก็เปล่าปิงขึ้นหรือเปล่าเก็บยังพี่
ไม่ stream ไปด้วยเก็บ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ได้เก็บแล้ว
ใช่เหรอ
Warning.
ตายนะระวังตาย
Now entering a contaminated area.
เอาไม่ตายแฮะ
เดินข้างหลัง เร็ว แรง30
เวล 30
เปิด กู หมุนเอาแล้วติดตึ๊ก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 
พี่ว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วเด้อยุงแม่งเริ่มลงละ
ยังไง
Exiting the contaminated area.
ยุงเยอะ เนี่ย
เนี่ย มันเป็นใจ เออว่ะ
เอาดิ
ใจไหม
ผมไม่มีสไนนะ เอายี่แทงกันนะวะ
เอา โอ้โห เมาส์เป็นอะไร
ลอยนัดกาดแม่งเลย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เลย แล้วกดเมาส์ไม่ลงเป็นอะไรวะ เอาเลยเกียร์ เอา stream ก่อนละ
ฮะ พี่โหลด